แสนรู้จัง พอไม่เกาก็มาอ้อน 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 อีกตัวหนึ่งนอนอยู่นู้น อ่ะไม่เกาลองไม่เกา ลองดูนะเพื่อนๆไม่เกา ไม่เกา นั่นไง โอ้ยโอ้ย ไม่เกาก็มาอ้อน ไม่เกา ไม่เกา ไปละ ไม่เกา ไม่เกานะ ไปละนะ ไม่เกานะ ไปละนะ ไม่เกานะ ไปละนะ เอา อย่า ออกไปเร็ว อย่ากัดกัน มานี่ ส้มมานี่ มานี่มา มาหาแม่นี่มา แพนด้ามันเกเรเนาะ โอ้เดี๋ยวเกาหัวให้นะ แพนด้ามันเกเรไม่ต้องไปอยู่กับมันเนาะ แย่งความรักกัน เจ้าส้ม อยากให้เกาเหรอ ส้มไม่ได้กินเหรอ ส้มไม่ได้กินอาหารเปียกเหรอ ส้มไม่ได้กินเหรอคะ อุ๊ย ส้มได้คนแรกเลย กินอิ่มแล้ว ส้มได้คนแรกเลย ส้มกินอิ่มแล้ว <laughs> แมววัดอัมพวัน แมววัดอัมพวันเพื่อนๆเยอะมาก มีแต่ตัวเชื่องเชื่องน่ารักน่ารัก รู้สึกว่าจะให้จับทุกตัวเลยนะเนี่ย
ปกติแมวส้มอะเนาะ มันจะต้องตบเรา ปกติแมวส้มแมวสลิดก็ไม่ตบที่เนี่ย
แม่อย่าเพิ่งไว้ใจมันนะ
<laughs>
มันจะทำให้แม่ตายใจแล้วสักพักก็จะแบบ
ใช่คิดแบบนั้นแหละ
ใช่เพราะส้มมันจะเป็นอย่างนั้น
มันจะเหมือนสลิดเลย
สลิด เจ้าสลิด เจ้าสลิด เจ้าสลิดแสนรู้ แมววัดอัมพวันมีแต่ตัวน่ารัก สลิดอะไรไม่ดุเลย สลิดอะไรไม่ดุเลย สลิดไม่ดุเนาะ สลิดแต่ว่าไม่ดุเนาะ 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 สลิดแต่ว่าไม่ดุ สลิดแต่ว่าไม่ดุเนาะ แมววัดอัมพวันเชื่องทุกตัวจ้า แมวส้มแมวสลิด ไม่กัดเลย <laughs> เกาเกาเกา ฮี ฮีหนูชอบแบบนี้ หนูชอบแบบนี้มันเพลินดีจ้า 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 โอ้ย <laughs> หนูชอบแบบนี้มันเพลินดีจ้า <laughs> กลับก่อนนะ กลับก่อนนะ ลาศีลแล้ว กลับก่อนนะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะ เดี๋ยวมาหาบ่อยๆนะ เดี๋ยวมาหาบ่อยๆนะ กลับก่อนนะ ไม่ต้องคิดถึงนะ ไม่ต้องเหงานะ
ขอบคุณมากเลย
นะ
ค่ะ
กลับก่อนนะ กลับก่อนนะ
อาบน้ำอีกป่ะ
ไม่แล้วค่ะ อาบตอนนี้
พอดีไปซื้อ